สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื้อนี้แจ๊คกี้สิพาเอารังนก รังนกของแท้โอ้ของปลอม ถ้าของแท้มันต้องมีขี้นกด้วย <laughs> สบายบอลก็สอนนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนที่อุดหนุนแจ๊คกี้แล้วก็ซื้อให้แจ๊คกี้เอาไปให้บอสกับซอแต่ว่ามันมีปัญหาไหมพี่น้อง เออ ซออันซอมือนั่นแจ๊คกี้ซื้อมันบ่ได้แต่ซอเออได้แต่บอดซอบ่ได้บาดนี้มือต่อมามือบ้านนี่มีคนทุ่มให้เป็นโหลเป็นโหลเลยนะคะให้ไปพุละโหลพุละโหลเลย แล้วบัดนี้มือนี่ นี่อีกเครื่องโหลให้ซอแต่ของบอดบ่ได้พ่อเครื่องโหลของบอดได้ชุดหนึ่ง <laughs> มาส่งแล้วเถอะค่ะ อันนี้ของวนา
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ของวนากับซอผู้ละอัน อันนี้ของซอผู้เดียว อันนี้ กล่องหนึงนี่ของซอผู้เดียว
ของอ้ายเด้
ของเจ้าก็อยู่ในหันเด
เอา เอาซ้อได้หลายกว่า
ซอได้หลายกว่าเจ้า
โอ้เพิ่นฮักซ้อหลายกว่าอ้าย
<laughs> เมื่อวานได้ซ้ำกันแล้ววันนี้ให้ซอได้หลายกว่า